สวัสดีค่ะ รินดาประกันภัยนะคะ วันนี้นะคะรินจะพาทุกท่านนะคะมาดูเทรนด์ในการทำธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ธุรกิจไหนเป็นธุรกิจดาวรุ่ง และธุรกิจไหนนะคะเป็นธุรกิจดาวร่วงค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ธุรกิจดาวรุ่งนะคะ ก็ได้แก่ธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ นะคะ ธุรกิจ การจัดทำคอนเทนต์ ธุรกิจ YouTube หรือ Influencer นะคะ อันนี้คืออันดับหนึ่งเลยนะคะ อันดับสองรองลงมานะคะ ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการแพทย์ความงาม แล้วก็ธุรกิจโฆษณานะคะ และสื่อออนไลน์นะคะ ธุรกิจโทรคมนาคมการสื่อสารนะคะ สามนะคะ ธุรกิจโซเชียลมีเดียนะคะ ออนไลน์ อินเทอร์เน็ตนะคะ ธุรกิจด้านเงินการเงินธนาคารนะคะ แล้วก็การชำระเงินผ่านระบบเทคโนโลยีนะคะ เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าระดับหนึ่งถึงระดับสามนะคะ เป็นธุรกิจนะคะที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ธุรกิจที่สี่นะคะ คืองานคอนเสิร์ตมหกรรมการจัดแสดงสินค้าต่างๆนะคะ และธุรกิจที่ห้าค่ะ เป็นธุรกิจกับการประกันภัยนะคะ ประกันชีวิตนะคะ ธุรกิจกับรถ อี วี นะคะ แล้วก็ธุรกิจแบบ ซอฟต์พาวเวอร์ นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีธุรกิจอาหารเสริมนะคะ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับน้ำตาลเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นพวกเครื่องดื่มอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เจ็ด นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับการค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ Modern Trade นะคะ แปด นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ธุรกิจ บันเทิงยามค่ำคืนนะคะ พวกผับบาร์คาราโอเกะนะคะ แล้วก็เก้านะคะ ธุรกิจสปอร์ตเกม ธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ ธุรกิจโรงแรมและก็ทัวร์นะคะ นี่คือธุรกิจดาวรุ่งปี หกเจ็ด ค่ะ อยากให้เน้นย้ำนิดนึงนะคะ ลำดับที่ห้านะคะ คือธุรกิจประกันภัยค่ะ สำหรับทางธุรกิจดาวรุ่งนะคะ ก็ได้แก่โทรศัพท์ พื้นฐานนะคะ ธุรกิจร้านเช่าหนังสือนะคะ ซีดี นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์พวกนี้นะคะ ธุรกิจผลิต ซีดี ดี วี ดี จัดเก็บข้อมูลฮาร์ดแวร์นะคะ ธุรกิจคนกลาง เครื่องปั้นดินเผานะคะ เซรามิกนะคะ ธุรกิจผลิตสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะคะ แล้วก็ธุรกิจผลิตสารเคมี ร้านถ่ายรูปนะคะ ร้านขายเครื่องเล่นเกม เล่นแผ่นเกมนะคะ ธุรกิจถ่ายเอกสารนะคะ แล้วก็ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ไม้ค่ะ วันนี้นะคะที่รินเอาข้อมูลนี้มาให้ทุกคนได้ดูนะคะ เนื่องจากว่าอยากจะให้ทุกคนดูค่ะว่าธุรกิจอะไรที่เป็นเทรนด์ ถ้าเกิดท่านใดกำลังจะตัดสินใจในการทำธุรกิจอยู่นะคะ ก็สามารถดูเทรนด์ของปีงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้นะคะ และธุรกิจหนึ่งที่ลินอยากแนะนำเลยนะคะ นั่นคือธุรกิจประกันภัยกับศรีกรุงค่ะ เราทำงานง่ายๆนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะ ทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ทุกบ้านมีรถ ทุกบ้านต้องซื้อประกันรถยนต์แล้วก็พรบนะคะ งานของเราไม่ได้ยากเลยนะคะ แค่แนะนำคนค่ะ ให้มาซื้อประกันได้ในราคาถูกที่เราค่ะ ยิ่งมีคนซื้อเยอะเราก็มีรายได้เยอะนะคะ ส่งเป็นมรดกให้กับลูกของเราได้ ให้กับทายาทของเราได้ค่ะ เป็นธุรกิจที่แนะนำท่านใดสนใจก็กด คำว่าสนใจด้านล่างโพสต์นะคะ ลินยินดีที่จะสอนแล้วก็แนะนำการทำธุรกิจทุกขั้นตอนค่ะ